ในนัดชิงชนะเลิศศึกวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่น 1 ฤดูกาล 2020-2021 แชมป์เก่า JT Marvelous ที่มีทัดดาวนึกแจ้ง นักวอลเลย์บอลหญิงของไทยลงเล่นสามารถเอาชนะโทเรเอโลสไป 3-1 เซต โดยทัดดาวทำไป 17 คะแนนจากการตบ 8 บล็อก 7 และเสิร์ฟเอส 2 ครั้ง พาทีมป้องกันแชมป์วีลีกญี่ปุ่นได้สำเร็จ ถือเป็นการคว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเป็นสมัยที่ 3 ของสโมสร และทำให้ทัดดาวนึกแจ้ง กลายเป็นคนไทยคนที่ 2 ที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์วีลีกญี่ปุ่น ต่อจากแก้วกัลยากมุลทลา ที่คว้าแชมป์กับ JT เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แน่นอนว่าจากผลงานอันน่าประทับใจของทัดดาวกับการลงสนามรับใช้ต้นสังกัด JT Marvelous ซึ่งถือเป็นการเดินทางไปแข่งขันต่างแดนเป็นครั้งแรกในชีวิต ตอกย้ำอย่างชัดเจนว่าเจ้าตัวกลับมาเป็นทัดดาวคนเดิมที่แฟนๆลูกยางชาวไทยต่างตั้งตารอ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องร้างสนามไปหลายปี
ありがとうございました。ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นแมตช์สำคัญ แล้วก็เป็นปีแรกที่หนูได้มา ที่ JT นะคะ ก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆในทีมนะคะ ที่ทำให้วันนี้เราได้แชมป์ค่ะ ก็ขอขอบคุณแฟนๆ JT มากเลยนะคะ ทั้ง ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่ไทยด้วยที่ส่งกำลังใจมาให้ วันนี้ได้กำลังใจจากแฟนๆเยอะมากทำให้เรามีพลังที่จะคว้าแชมป์ในวันนี้ค่ะ
สำหรับทัดดาวนึกแจ้งเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดปัจจุบันอายุ 27 ปี เริ่มเล่นวอลเลย์บอลจริงจังตอนอยู่มัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนโคกล่ามพิทยาคม ซึ่งด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ จึงได้รับการชักชวนให้ไปอยู่กับทีมโรงเรียนหนองเรือวิทยาจังหวัดขอนแก่น ซึ่งถือว่าเป็นทีมระดับชั้นนำของเมืองไทย มีนักกีฬาก้าวขึ้นไปติดทีมชาติหลายคน ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางการเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของทัดดาวนึกแจ้งก่อนจะโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง และก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวหลักของทีมชาติไทยได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามในปี 2015 ทัดดาวได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหน้าแข้งต้องพักนาน 1 ปีเต็ม หลังจากนั้นในปี 2017 ก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่า ซึ่งคราวนั้นต้องพักยาวอีกเกือบ 2 ปี แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้สู้กับอาการบาดเจ็บจนกลับมาลงสนามได้สำเร็จในปี 2018 แม้จะติดขัดบ้างในช่วงแรกแต่ด้วยความมุ่งมั่นทำให้นักตบสาวจากจังหวัดร้อยเอ็ดกลับมาเป็นขวัญใจของทุกคนเหมือนเดิม พร้อมกลับคืนสนามยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวรในปี 2019 ช่วยทีมขอนแก่นจบอันดับ 2 ของฤดูกาล คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในตำแหน่งบอลเร็ว ร่วมกับรุ่นพี่ร่วมทีมชาติอย่างปลื้มจิตถิ่นขาว อีกทั้ง JT Marvelous ทีมบิ๊กเนมจากญี่ปุ่น ก็ยังดึงตัวไปร่วมทัพในฤดูกาล 2020-2021 ซึ่งการบินลัดฟ้าไปเล่นในลีกญี่ปุ่น ช่วงแรกเธอใช้เวลาในการปรับตัวนานถึง 11 สัปดาห์กว่าจะได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริง ก่อนที่จะก้าวข้ามความกดดันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้า MVP ได้ถึง 2 เกม พร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์พาต้นสังกัดป้องกันแชมป์ลีกสูงสุดเอาไว้ได้ ซึ่งดูจากแนวโน้มฟอร์มการเล่นในช่วงหลัง ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง ที่ทัดดาวนึกแจ้งคนนี้ จะได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับทีมต่อไปในซีซั่นหน้า พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน